วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อเหล็กแป๊บกัลวาไนซ์นะครับ จะมีวิธีเลือกซื้อยังไงให้เกิดความคุ้มค่าและใช้งานได้อย่างถูกต้องครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงท่อเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ว่ามีกี่ชนิดอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้ไปซื้อหามาใช้ได้อย่างตรงกับความต้องการของเรามากที่สุดนะครับผม อ่าวันนี้นะครับเราจะแบ่งหัวข้อเป็นห้าหัวข้อเหมือนเดิมนะครับ หัวข้อแต่ละหัวข้อมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งครับผมก็คือท่อกัลวาไนซ์คืออะไรนะครับ ข้อที่สองก็คือการแบ่งประเภทของกัลวาไนซ์นะครับ ท่อกัลวาไนซ์แบ่งได้ยังไงบ้างนะครับ ท่อที่สามก็คือสีแต่ละสีที่เคลือบที่ทาอยู่บนเหล็กท่อประปา มันบ่งบอกความหมายถึงอะไร ข้อที่สี่นะครับผมก็คือการนำไปใช้งานจะใช้สีไหนเป็นใช้ในส่วนไหนของงานนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือราคานะครับผมราคาก่อนที่จะมาถึงข้อสรุปในข้อสุดท้ายนะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูก่อนนะครับ เหล็กท่อกัลวาไนซ์คืออะไรนะครับผมท่อกัลวาไนซ์ก็คือเหมือนลักษณะของเหล็กกัลวาไนซ์ในเหล็กกล่องเหล็กรูปพรรณทั่วไปนะครับผมมันก็คือเหล็กที่ แปลงรูปร่างนะครับ โดยการใส่สังกะสีเข้าไปเพื่อนะครับเพื่อให้มันทนกับการกัดกร่อนได้ดีมากขึ้นนะครับ ทนกับการเป็นสนิมนะครับผมแล้วก็ ให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมมันมีเหตุผลหลายอย่างนะครับที่ใส่สังกะสีเข้าไปนะครับผมก็คือใส่ซิงค์นั่นเองนะครับผมมันก็คิดโดยหลักการเดียวกันเหมือนเหล็กกล่องรูปพรรณทั่วไปครับทีนี้เหล็กนะครับเหล็กกัลวาไนซ์แบ่งประเภทได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เหล็กกัลวาไนซ์เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะโชว์เป็นลักษณะของแผนภาพให้ไปดูนะครับ ก็คือหนึ่งเป็นลักษณะของ P galvanize นะครับผม P galvanize อ่าอันนี้ก็คือเป็นเหล็กนะครับกัลวาไนซ์ที่ใส่นะครับผมใส่สังกะสีเข้าไปตั้งแต่การกระบวนการผลิต และรีดเย็นออกมาเป็นแผ่น แล้วก็ม้วนเป็นวงกลมแล้วทำการเชื่อมแนวตะเข็บนะครับ มันก็จะเป็นท่อเหล็กกัลวาไนซ์ที่มีเนื้อสังกะสีอยู่ในเนื้อเหล็กเลยนะครับ อันนี้เราเรียกว่า ท่อ P galvanize นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็เป็นลักษณะของ เหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับเหล็กชุบกัลวาไนซ์เมื่อกี้เป็น P galvanize ต่อไปก็เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์เหล็กชุบกัลวาไนซ์ก็คือเหล็กดำนะครับผมท่อนเหล็กดำวงกลมธรรมดานะครับ แล้วเอาไปชุบนะครับผมซึ่งก็จะมีแบ่งแยกออกเป็นสองประเภทย่อยนะครับ ก็คือการอ่า hot dip galvanize นะครับผมซึ่งคำนี้เราคงเคยได้ยินแล้วนะครับ ก็คือเหมือนเหล็กเหล็กรูปพรรณทั่วไปคือเอาไปจุ่มในบ่อเลยนะครับผมกับอีกอันหนึ่งก็คือลักษณะของ blow type นะครับ blow type ก็คือการพ่นสีนั่นเองนะครับ ก็คือลักษณะของใช้เครื่องพ่นพ่นเข้าไปนะครับ ก็สรุปว่ามันก็จะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่นะครับ ผมก็คือ P P galvanize นะครับก็คือ P zinc นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเหล็กชุบ galvanize นะครับก็คือแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วก็เหล็กชุบ galvanize ก็แบ่งเป็นอีกชุบแบบพ่นหรือชุบแบบจุ่มนะครับที่เราเรียกว่า hot dip แล้วก็ blow type นะครับผมอ่ามันก็มีความแตกต่างกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นลักษณะของเหล็กเหล็กดำนะครับผมเหล็กกลม galvanize ทั้งหมดนะครับผมอ่าทีนี้ในในตลาดเราก็จะสับสนเป็นอย่างมากว่ามันชื่ออะไรกันแน่นะครับบางทีเราไปเจอเหล็กแป๊บเหล็กแป๊บกลมเหล็กแป๊บชุบ zinc เหล็กแป๊บประปาเหล็ก galvanize เหล็ก P galvanize เหล็ก จี ไอ นะครับผมและมันจะแบ่งแยกยังไงนะครับผมอันนี้เราก็เอาจริงๆมันเป็นศัพท์ที่เรียกใกล้เคียงกันนะครับผมดังนั้นเราก็ รู้จักประเภทมันก่อนนะครับพอรู้จักประเภทแล้วเนี่ย ซึ่งแต่ละประเภทก็จะมีสีของมันนะครับสีก็จะแบ่งตามความหนาซึ่ง อันเนี้ยมันจะทำให้งงมากนะครับผมเพราะว่าสีของ P galvanize กับสีของชุบเหล็ก galvanize ชุบเนี่ยมันต่างกันชัดเจนแล้วก็มันใช้โทนมันใช้สีเดียวกันแต่ว่าความหมายมันต่างกันนะครับผมอ่ะเรามาดูตรงส่วนของนะครับผมสีของเหล็ก P zinc ก่อนนะครับ P galvanize P galvanize นะครับจะแบ่งเป็นสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินนะครับผมซึ่งความหนาก็จะหนาตามนั้นนะครับผมก็คือแดงบางที่สุดนะครับเหลืองกลางๆแล้วก็น้ำเงินมีความหนามากที่สุดสำหรับ P galvanize นะครับผมแต่ถ้าเป็นฝั่งของ อ่าเหล็กชุบ galvanize นะครับผมทั้ง hot dip แล้วก็ blow type เนี่ยจะเหมือนกันนะครับผมจะเหมือนกันแต่ว่าตรงส่วนของ blow type ที่เป็นการพ่นจะได้ความบางของชั้น galvanize เนี่ยน้อยกว่านะครับผมแต่ว่ามันก็จะได้ความเนียนมากกว่าแต่ถ้าเป็นการจุ่มนะครับเหล็ก galvanize มันก็จะเคลือบแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอแต่โดยรวมแล้วมันจะเคลือบเยอะมากกว่านะครับผมเยอะมากกว่าชั้นฟิล์มของกาวเอ่อสิงคสีสังกะสีครับผมมันก็จะมีมากกว่านั่นเองนะครับผมตรงส่วนของเหล็กชุบ galvanize เหล็กชุบ galvanize ก็จะแบ่งเป็นนะครับผมแบ่งเป็นสีเหลืองบางที่สุดนะครับผมสีน้ำเงินนะครับ กลางๆนะครับสีแดงมีความหนามากที่สุดนะครับผมอ่าแล้วก็อันสุดท้ายก็คือสีเขียวสีเขียวเนี่ยต้องสั่งทำนะครับผมเป็นลักษณะของท่อที่มีความหนาเป็นพิเศษนะครับผมหนาเป็นพิเศษซึ่งใช้ในงานบางอย่างซึ่งต้องสั่งผลิตนะครับผมอ่า ทีนี้ ไอเนี่ยแล้วมันจะสร้างความสับสนนะครับผมถ้าอย่างในยกตัวอย่างใน Global นะครับผมใน Global House ทั่วไปนะครับถ้าเป็นเหล็ก galvanize นะครับผมถ้าป้ายมันเขียนว่าเหล็ก galvanize ทั่วไปมันเป็นลักษณะของเหล็ก P galvanize นะครับผมซึ่งบางทีเราก็เรียกว่าเหล็กชุบสังกะสีแต่จริงมันก็ชุบสังกะสีทั้งหมดนะครับเพราะมันเป็นสังกะสีคือ zinc นะอ่านะครับผมถ้าอย่างใน Global นะครับผมเราก็จะเรียกว่าเป็นเหล็กอ่า Galvanize ธรรมดานะครับอันนั้นให้เราเข้าใจเลยว่ามันเป็นเหล็ก P galvanize นะครับผมแต่ถ้ามันเป็นเหล็ก hot dip galvanize หรือ blow type ก็ตามนะครับมันจะเขียนว่าเหล็กประปา galvanize นะครับผมเหล็กประปากลม galvanize อะไรจะจะเขียนยาวกว่านั้นนะครับผมแต่ว่ามันจะเขียนเป็นเหล็กประปานะครับผมบางคนก็แบ่งเป็นเหล็กประปาแท้กับเหล็กประปา galvanize นะครับผมก็คือเพราะว่าบางทีเราก็เรียกว่าแป๊บแป๊บประปานะครับมันเรียกปนกันนะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้งงนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็น เหล็ก galvanize ธรรมดาหรือแป๊บ galvanize ให้เราเข้าใจว่าเป็นลักษณะของ P galvanize นะครับแดงบางสุดเหลืองตรงกลางแล้วก็สีน้ำเงินหนาที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กชุบ zinc นะครับชุบ zinc มันจะเขียนว่าเหล็กประปานะครับใช้สำหรับประปา galvanize นะครับผมเหล็กประปาหรือเหล็กประปา galvanize หรือบางคนก็เรียกว่าเหล็กประปาแท้ก็ได้นะครับเหล็ก galvanize กับเหล็กประปาแท้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่ว่าจะเลือกอะไรนะครับซึ่งเหลืองบางสุด น้ำเงินตรงกลางแดงหนาสุดนะครับผมแล้วก็มีสีเขียวสีลักษณะเฉพาะนะครับผมบางคนก็แยกเป็นนะครับเหล็ก ท่อ galvanize นะครับท่อ galvanize ก็คือเป็นลักษณะของเหล็กท่อไม่มีมอกนะครับผมแล้วก็เหล็ก galvanize ทั่วไปก็คือเหล็กประปา galvanize ก็เรียกว่าเป็นเหล็กประปามีมอกนะครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่มี P galvanize เนี่ยหนึ่ง มันยังไม่มีมาตรฐานชัดเจนนะครับที่บ่งบอกว่าความหนาคุณจะได้เท่าไหร่และเหล็กในกลุ่ม P galvanize ไม่สามารถไปรับงานของราชการได้ในงานที่ซีเรียสในงานที่ต้องมี ที โอ อาร์ ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะอะไรเพราะความหนามันไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ควรเอาไปใช้กับงานประปาไม่ใช่ว่าสังกะสีมันจะตกปนเปื้อนนะครับผมเพราะจริงๆแล้วมันมีสังกะสีทั้งคู่เพียงแต่ว่าเหล็ก P galvanize นะครับมันเป็นการเอา galvanize เออเอาซิงสังกะสีไปผสมกับเหล็กและมันมีความบางนะครับผมแล้วก็มันจะเกิดการผุกร่อนได้ง่ายกว่านั่นเองดังนั้น พอไปใช้ปุ๊บเราก็จะทำให้ท่อมันเกิดการกัดกร่อนได้สูงแล้วก็พังได้ง่ายนะครับผม ปกติแล้วการกัดกร่อนทั่วไปเนี่ยเหล็ก galvanize นะครับจะเออเหล็กไอ้ท่อ galvanize เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งสามเท่าถ้าเทียบกับท่อดำนะครับผมอย่างเช่นท่อดำสองปีผุท่อ galvanize ก็ก็หกปีประมาณนี้นะครับผมแต่จริงๆมันขึ้นอยู่ความหนาและชั้นฟิล์มนะครับอ่าส่วน อ่า hot dip galvanize เหล็กชุบ galvanize นะครับ hot dip galvanize กับ blow type เนี่ยก็จะเป็นเหล็กประปาแท้ที่มีมอกคุมนะครับนั่นคือมอก สองเจ็ดเจ็ด นะครับผมอ่าสองเจ็ดหกเนี่ยเป็นเหล็กดำเป็นท่อท่อเหล็กดำนะครับผมแต่สองเจ็ดเจ็ดเป็นท่อเหล็กดำที่ไปชุบสังกะสีนะครับซึ่งมันจะมีอยู่เปอร์เซ็นต์ของการเคลือบสังกะสีอยู่ว่าจะเคลือบเท่าไหร่เคลือบกัลวาไนซ์นะครับเคลือบเท่าไหร่นะครับผมซึ่งยิ่งเหล็กมีความหนาการเคลือบก็จะหนาไปตามนั้นเพราะมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของความหนาของเหล็กนะครับผมดังนั้นเหล็กนะครับผมชุบซิงค์มันจะมีมอกนะครับผมมอกตั้งแต่ บี เอส เท่าไหร่ครับ บี เอส เอส บี เอส เอ็ม บี เอส เอช นะครับผม บี เอส เอส ก็เป็น small นะครับก็เป็นสีเหลือง บี เอส เอ็ม ก็เป็น medium ก็เป็นสีน้ำเงิน บี เอส small อ่า บี เอส เอช ก็คืออ่า high นะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ และก็เป็นลักษณะของ Special นะครับก็เป็น บี เอส Special ไปก็จะมีกาบอกอด้วยนะครับผม โอเคนะครับหวังว่าคงจะเลือกได้ถูกต้องเนาะทีนี้การนำไปใช้งานนะครับผมเหล็ก P เอ่อเหล็กท่อกัลวาไนซ์ทั่วไปที่เป็น P Zinc ครับมันก็มีการทนความกัดกร่อนได้ได้สูงกว่าเหล็กดำเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ถึงที่สุดก็ตามนะครับดังนั้นก็เราก็จะเห็นในส่วนของไปทำเต็นท์นะครับผมขาโต๊ะพวกเอ่ออะไรครับผมขาโต๊ะพวก งานเลี้ยงต่างๆจะเห็นว่าเป็นท่อนั้นแล้วก็ไปดัดทำคอกดัดทำ รถนะครับรถพ่วงข้างอย่างเงี้ยครับผมอันนี้มันก็มีความทนการเป็นสนิมได้ในระดับหนึ่งนะครับผมอ่าแต่ถ้าเป็นลักษณะของเหล็กที่มีมอกหรือเป็นชุบซิงค์นะครับชุบซิงค์เนี่ยก็จะนะครับเอาไปใช้กับงานที่ทนแรงดันสูงนะครับทนแรงดันได้สูงแล้วก็มีการแรงกดดันสูงอย่างเช่นวางใต้ท่อถนนนะครับผมหรือว่าวางให้รถทับอย่างเงี้ยเพราะมันมีความแข็งแรงของเหล็กดำอยู่ข้างในนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเอาไปใช้ในงานราชการได้แล้วก็ เอาไปใช้งานฝังดินฝังอะไรต่างๆที่ต้องการความความแข็งแรงสูงนอกจากนั้นเอาไปใช้กับงานประปาเนื่องจากว่ามันเคลือบที่ค่อนข้างหนามากนะครับผมมันก็เลยทนทานเป็นสิบปีก็ไม่มีการผุกร่อนถ้าเทียบกับ P Galvanize ก็อาจจะได้ สามถึงสี่ ปีก็อาจจะมีการผุกร่อนของตัวสังกะสีนะครับผมอ่า อันนี้ก็คือแยกประเภทนะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามองตามราคานะครับผมราคาเหล็ก P-Zinc นะครับผมก็จะแพงกว่านะครับเหล็กท่อ P-Zinc ก็จะแพงกว่าท่อดำนิดนึงนะครับผมประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับผมที่มีมอกเนี่ยต้องบอกว่าต้องคูณสองเท่าของราคาเหล็กท่อดำนะครับผมก็แต่ว่ามันก็มีความแข็งแรงมากกว่านั่นเองนะครับผมเราสามารถทำเป็นชิ้นงานแล้วไปจ้างเขาชุบก็ได้นะครับผมโอเค ทีนี้เรามาสรุปนะครับผมว่า อย่างนั้นเราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ท่อกัลวาไนซ์อย่างไรดีนะครับผมก็ครูโจก็จะมี สรุปย่อยๆเป็นสามข้อก็คือหนึ่งนะครับผมเลือกก่อนให้ถูกกลุ่มนะครับผมให้ถูกกลุ่มก็คือกลุ่มของ P Zinc หรือกลุ่มของชุบ กัลวาไนซ์นะครับผม P Galvanize หรือชุบกัลวาไนซ์นะครับผมอ่าเราต้องเลือกก่อนถ้าเป็นงานที่มีแรงดันสูงนะครับผมที่มีการบดอัดที่ต้องมีรถเหยียบที่ต้องมีการฝังดินนะครับเหล็กชุบ zinc นะครับผมชุบ zinc จะให้ความแข็งแรงมากกว่านั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กดำอยู่ข้างในและหุ้มด้วยสัง zinc อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าแล้วก็พวกเหล็ก P Galvanize นะครับผมก็มีความ ทนการกัดกร่อนได้ดีกว่าเหล็กดำนะครับดังนั้นก็พวกเต็นท์พวกขาโต๊ะอะไรเงี้ยพอได้นะครับผม ต่อไปเรื่องที่สองนะครับผมก็คือเลือกให้ถูกกับสีนะครับผมสีก็จะมีค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับผม P Galvanize แดงบางสุดเหลืองตรงกลางน้ำเงินนะครับผมและนะครับการที่มันไม่มีมอกมันมีสีส้มด้วยนะครับสีส้มก็คือระหว่างแดงกับเหลืองก็ออกมาเป็นส้มนะครับมันก็จะอยู่กลางๆระหว่างแดงกับเหลืองอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้เหล็ก P Galvanize มันไม่มีมอกนะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้มีมาตรฐานอะไรมามาวัดกันเป็นมาตรฐานชัดเจนเนาะอ่าแต่ถ้าเป็นลักษณะของฝั่งของชุบกัลวาไนซ์ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ hot dip หรือ blow type นะครับผมก็จะเป็นสีเหลืองบางสุดนะครับสีน้ำเงินตรงกลางแล้วก็สีแดงหนาสุดนะครับและก็ถ้าอยากจะสั่งหนาเป็นพิเศษก็จะมีสีเขียวนะครับผมที่หนามากกว่านั้นอีกนะครับ นี่ก็คือข้อที่สองเนาะสรุปข้อที่สองต่อไปข้อที่สามก็คืออ่าเลือกนะครับผมให้ ตรงกับลักษณะของงานว่าเราจะเป็นงานทั่วไปหรืองานที่จะต้องไปรับจ้างของรัฐบาลนะครับผมอันนี้เราต้องดูดีๆเนาะผู้รับเหมาก็ต้องดูดีๆไม่ใช่เหล็กกัลวาไนซ์จะใช้กับงานราชการได้ทั้งนั้นนะครับดังนั้นเหล็ก กัลวาไนซ์ที่มีมอกเท่านั้นที่ทางราชการเขารับเรื่องนะครับตามตรงตามที่ตั้ง ที โอ อาร์ ไว้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของสามข้อสรุปก็คือหนึ่งเลือกให้ตรงกับกลุ่มงานนะครับผมเลือกให้ตรงกับกลุ่มของเหล็กนะครับผม สองก็คือเลือกให้ตรงกับสีเพื่อให้ได้ความแข็งแรงตามที่เราต้องการนะครับผม ต่อไปก็คืออันที่สามก็คือเลือกให้ตรงกับกลุ่มงานนะครับว่าจะเป็นงานทั่วไปหรือจะเป็นงานรับของราชการนะครับหวังว่าคงจะทำให้การตัดสินใจซื้อเหล็กท่อกัลวาไนซ์สักอันนึงนะครับมาใช้งานเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับหรือจะงงกว่าเดิมนะครับก็แล้วแต่เนาะโอเคใครมีข้อสงสัยสอบถามมาได้คอมเมนต์มานะครับหรือใครมี ข้อมูลชี้แนะอะไรก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับอยากให้พูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะครับวันนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับและก็เหล็กกัลวาไนซ์นะครับของท่อกับของเหล็กรูปพรรณการเชื่อมทำได้ยากเหมือนกันนะครับดังนั้นลดไฟลงห้าหรือสิบแอมป์ก็จะทำให้เชื่อมในกลุ่มเหล็กพวกนี้ได้ง่ายกว่านะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ